เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งตัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์คืนนะ เราก็จะดูว่าแรงดันเขาเนี่ย มันจะตัด flow ทิ้ง แล้วก็เลี้ยงที่แรงดันไว้นะผมครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ อันนี้เราเดี๋ยวตั้งเหมือนเดิมไว้ก่อน นี่เขาก็จะมีตัวพิมพ์เอาไว้ด้วยนะครับผมตรงนี้ อันนี้เราก็จะตั้งแรงดันเอาไว้นะผมครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ครับผมครับ ตัว oil gear ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราก็ทำการ test แรงดันเพื่อทำการตั้งตัดที่แรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ครับ เพื่อทิ้ง flow ลงนะเลี้ยงแต่ pressure ไว้ไปดูกันนะครับ อ่าปรับได้เลย เดี๋ยวเราเห็นว่าขึ้นไปสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ flow ก็จะตัด โอ้อ่าตัด flow แล้วเรียบร้อยเลย อันนี้ก็คือฟังก์ชันการทำงานของปั๊ม oil gear เขาแล้วครับ พอต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ flow ก็จะต่อใหม่ เดี๋ยวพอขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ครับ ปึ้ง อ่า ก็จะตัด โอเค ของตัวปั๊มก็ไม่มีรั่วซึมนะผมครับ เราก็จะสังเกตว่าตัวเคเดียนของเขาเนี่ยดูเลยฮะ ออกไปถึงลิ้นเลย น้อยมากฮะ